สวัสดีครับสมาชิก ก็วันนี้มารีวิวครับอินเวอร์เตอร์ทำใช้เองครับ นะพอดีของที่ต่างจังหวัดนะครับบอร์ดเสีย นะก็เลยถือโอกาสเอามาลงตู้ใหม่อะไรใหม่นะครับเดินสายไฟใส่ มิเตอร์ใหม่นะครับ ก็ เรียบร้อยนะใช้ได้ดีนะฮะ ครับโหลดขึ้นเรียบร้อยนะครับ อ่า อันนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ มีพัดลม นะพัดลม ระบายความร้อนนะครับ มันมีเบรกเกอร์ มีบอร์ดมีตัว contactor อิน contactor นะครับมีหม้อแปลงนะครับ แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดนะครับก็ รวบรวมของที่มีมีอยู่ที่บ้านเอามาใส่นะครับ ก็ รับประกอบนะครับยี่สิบสี่โวลต์สี่สิบแปดโวลต์นะครับหรือจะเป็นชุดนอนนานอนสวนก็ ถ้าจะจ้างประกอบก็ได้หมดนะครับอยากได้แบบไหนทักแชททักไลน์มาคุยกันได้ครับ นะสนใจสอบถามได้นะครับนะ ช่างเอ็มเบอร์โทรศูนย์ แปด หก ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สามนะครับแล้วก็ add ไลน์นะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หก ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สามนะครับชื่อไลน์ดีธีรศักดิ์นะครับสุนทร นะอันนี้ก็เป็นช่องต่อ ไฟบวกลบนะครับอันนี้สวิตช์อันนี้มิเตอร์อ่านี่พัดลมระบายความร้อน นะ เนียนๆครับนะ ก็ ต่อใช้เองนะครับตู้นี้ของเก่า นะ ของเก่านะสายไฟผมยังเก็บเก่ามาใช้เลย สายไฟยังเก็บมาต่อเชื่อมกับกีนะครับนะสายฟงสายไฟในต่อทั้งนั้นแหละครับ ของช่างเองนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะแค่ต้องการใช้งานนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับนะตัวนี้ก็ ใช้ต่อเนื่องนะครับสบายๆครับเจ็ดร้อยวัตต์ นะพีคก็พันสองร้อยวัตต์นะครับตามบอร์ดนะ ตัวมาแปลงมันถึงอยู่แล้วแหละ อ่า อ่า ตอนนี้โวลต์ออกอยู่ที่ร้อยสองร้อยยี่สิบหกโวลต์ครับโหลดผมเป็นหลอดไฟ นะครับเอาไว้ test เฉยๆก็เรียบร้อยดีใช้งานได้นะครับชุดนี้จะเอาไปติดตั้งที่ต่างจังหวัดนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับกด subscribe นะกดติดตามให้ด้วยนะครับช่อง <coughs> YouTube นะครับ Theerasak DIY นะครับรับประกอบงานโซลาร์เซลล์นะครับ ชุดสลับไฟ เอ ที เอส นะครับมิเตอร์ ที โอ ยู มิเตอร์ปกตินะครับสลับหมดนะครับ เอ ที เอส นะครับแบบระบบแบตต่ำสลับไปใช้การไฟฟ้านะครับ ไม่ต้องรอให้อินเวอร์เตอร์ตัดนะครับทำได้นะครับมีคลิปตัวอย่างนะครับในช่อง YouTube นะครับ Theerasak DIY สนใจสอบถามได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หก ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สาม สวัสดีครับ